สวัสดีจ้า กลับมาอีกครั้งนะคะคลิปนี้นะคลิปนี้เป็นของชาวราศีพิจิกนะคะดวงครึ่งปีหลังเนาะอ่าอาจจะช้าไปนิดนึงอย่าบ่นอย่าว่ากันนะจ๊ะเออนะดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีพิจิกนะคะพิจิกนะคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะถึงสิบห้าธันวาคมจะเป็นยังไงภาพรวมนะภาพรวมนะมาดูกัน โอมสคเนสายนะมหาขอความแม่นยำจงบังเกิดอ่า ชาวราศีพิจิกนะคะ ภาพรวมดวงครึ่งปีหลังนะคะจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะอย่าลืมนะคะของอาจารย์เมย์มีช่องทางในการติดตามซึ่งจะลงลิงก์ไว้รายละเอียดด้านล่างนะคะก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปได้นะคะอ่ะมาดูซิดวงครึ่งปีหลัง คนโสดมีความรัก <laughs> ขอให้บทสรุปสวยงามดีงามพระรามแปดเป็นพอนะคะทุกเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมาอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาแต่ก็แต่ก็จะทำให้เจอแต่เรื่องดีๆได้นะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะประสบฝ่าฟันปัญหาและประสบความสำเร็จได้อะนะอ่ะสุดท้ายสุดท้ายขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เจอเรื่องดีๆว้าวเหนื่อยหน่อยนะครึ่งปีหลังของชาวราศีพิจิกนะคะบทสรุปคุณนะคะระวังระวังเรื่องคนเลยระวังการถูกโกงถูกหักหลังถูกแทงหลังนะจ๊ะอ่ะระวังนะจากนี้ไปนะจนถึงสิ้นปีนะมาที่ใบแรกนะคะใบแรกใบนี้เขาเรียกว่าทางเลือกนะคะทางเลือกมีอะไรที่ต้องเลือกทำมีอะไรให้ต้องตัดสินใจมีอะไรให้ต้องเคลียร์แต่ไปในทางที่ดีได้อีกแง่หนึ่งใบนี้บอกถึงความรักก็ได้นะคะอาจจะตกอยู่ในห้วงของความรักสำหรับคนโสดคนที่ไม่มีคู่คนที่ไม่มีแฟนก็เป็นไปได้นะจ๊ะอ่ะต่อใบนี้บอกถึงอย่าเพ้อฝันจงอยู่กับปัจจุบันและทำปัจจุบันให้ดีทุกอย่างมันส่งผลอนาคตนะคะอดีตที่ผ่านมามองให้เป็นบทเรียนอนาคตไม่ต้องไปฟุ้งอยู่กับปัจจุบันเลยนะไพ่มันชัดเจนว่าอย่าฟุ้งนะอยู่กับปัจจุบันดีกว่าลูกเอ้ยนะ ต่อมานะคะใบนี้บอกถึงความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจนะคะความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังนะสิ่งที่ต้องระวังคือผู้หญิงอ่านะคะคือคือผู้หญิงนะคะหรือหรือนะคะ อีกแง่หนึ่งเป็นแง่ผลบวกเลยนะเป็นแง่ผลบวกเลยใบนี้บอกถึง ความสำเร็จก็เป็นได้แต่จะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงหรอกนะเออนะเออ พอบอกแล้วว่าใบนี้ผู้หญิงเป็นอุปสรรคเป็นปัญหานะและอีกแง่หนึ่งบอกแล้วความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจเราอาจจะเจอคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลหรือว่าไม่จริงใจกับเรานะคะอ่ามีข่าวดีเรื่องงานเอ้ยมีข่าวดีเรื่องงานโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรืออะไรพวกนี้นะคะนี่ข่าวดีเรื่องงานนะคะค่อนข้างไปในทางที่ดีนะคะใบนี้บอกถึงความสำเร็จหรือมีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นอ่ะหรือใครที่อยากจะเปลี่ยนรถใครอยากจะมีรถก็มีโอกาสได้นะคะเออตั้งแต่คันน้อยยันคันใหญ่อะเอาว่าง่ายๆนะคะอ่าอย่าใจร้อนนะเพราะใบนี้บอกถึงความความใจร้อนความเอาแต่ใจ รีบด่วนอยากทำนะรีบด่วนอยากทำบอกเลยว่านำพาความเดือดร้อนมาให้ตัวเองนะคะนะ มีเรื่องเก่าๆมีเรื่องอดีตที่หวนกลับมาคนที่ไม่เคยเจอกันมานานก็จะวนเวียนกลับมาให้ได้เจอนะคนหรืองานเก่าๆความรู้สึกเก่าๆกลับมานะ ไม่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นอดีตคนรักก็ได้นะอาจจะมองว่าเพื่อนฝูงที่ไม่ได้เจอกันมานานนะคะหรืออีกแง่นึงนะอีกแง่นึงนะรักต่างวัยเออมีคนละอ่อนมีคนละอ่อนมาชอบเราเออนะอ่าลองดูลองดูนะคะความรู้สึกอีกแง่หนึ่งคือ ไม่อยากรับผิดชอบอะไรเลยอยากกลับไปเป็นเหมือนเด็กนะรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินช่วงนี้ไม่อยากรับผิดชอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเหมือนแบบเออถ้ากลับไปเป็นเด็กก็คงไร้สาระอะไรเงี้ยนะคะนี่คือความรู้สึกอีกแง่หนึ่งนะจ๊ะอ่ะการแข่งขันแข่งขันจริงๆนี่คือจากนี้ไปถึงสิ้นปีนะใบนี้บอกถึงการแย่งชิงช่วงชิงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่มักมีคู่แข่ง นะคะมักมีคู่แข่ง แต่ถามว่ามีคู่แข่งดีไหมมันก็ดีนะเรามีโอกาสสำเร็จเพราะใบนี้มันบอกว่าการแข่งขันนำพาไปสู่ความสำเร็จได้นะคะเอออยู่ที่ตัวเรานะแข็งพอไหมเจ๋งพอหรือเปล่านะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะในช่วงนี้นะคะจนถึงสิ้นปีระวังเรื่องอุบัติเหตุหรือมีเหตุเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นทำอะไรจงมีสตินะจ๊ะอ่ะสุดท้ายบอกแล้ว อะไรก็ตามแต่ความรู้สึกดีๆความรักดีๆมักจะถูกแทงหลังอยู่เสมอเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังผู้คนรอบข้างที่เข้ามานะคะบางทีเขาอาจจะมาหวังผลประโยชน์จากเราให้ระวังไม่ได้ให้ระแวงนะเพราะยิ่งระแวงเราจะทำให้ชีวิตเราอยู่ไม่เป็นสุขระแวงเข้าไปหมดจิตตกเปล่าๆเพราะฉะนั้นเราอยู่เราใช้ชีวิตอย่างมีสตินะจ๊ะเอออ่ะทีนี้มาดูเป็นเรื่องเรื่องเรื่องงานนะคะเรื่องงานไพ่งานออกมาหนึ่งใบสองใบ นะคะ อ่าไพ่งานออกมาสองใบนะคะเพราะฉะนั้นการงานไปในทิศทางที่ดีแต่มีคู่แข่งคุณต้องเจ๋งจริงคุณถึงจะได้งานนั้น เข้าใจใช่ไหมเออคุณต้องเจ๋งจริงคุณถึงจะได้งานนั้นและมีโอกาสสำเร็จอันนี้เขาเรียกว่าได้งานใหม่โปรเจกต์ใหม่มีข่าวดีเกี่ยวกับงานเข้ามาแต่คุณจะมีคู่แข่งนะคะมันไม่ได้ได้มาง่ายๆมันไม่ได้ได้มาง่ายๆมันเป็นอะไรที่แบบอื้อหือ ต้องเจ๋งพออ่ะไม่งั้นไม่ได้หรอกงานเนี้ยบอกให้อ่ะต่อไปนะคะความรักความรู้สึกหรือมิตรภาพนะคะอ่าความรักความรู้สึกหรือมิตรภาพใช้คำนี้นะคะไม่จำเป็นต้องแบบว่าความรักเชิงชู้สาวอย่างเดียวบริวารคนรอบข้างนู่นนี่นั่นนะคะนะอ่ะมาดูซิ ถามว่า ความอ่ะความรู้สึกเหรอความรู้สึกภาพรวมเราอะ บางครั้งอะมันฟุ้งซ่านนะมันฟุ้งซ่านแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากรับผิดชอบอะไรอยากปลดปล่อยอยากไร้สาระนะคะอยากมีคนมีคนเข้าใจนะด้วยหน้าไพ่ทั้งสามใบอยากมีคนเข้าใจแล้วก็ฟุ้งเยอะด้วยนะคะแต่ถ้ามองในเรื่องของอ่าเพื่อนรอบข้างหรือความรักเหมือนประมาณว่า มีรักต่างวัยเกิดขึ้นนะคะจะมีโอกาสมีรักต่างวัยเกิดขึ้นคนที่อ่อนกว่าเรานะคะเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็ใบเนี้ยใบเนี้ยจะให้ระวังความไม่จริงใจนะคะเขาเข้ามาเราก็ไม่ต้องไปมโนหรอกว่าเขานู่นนี่นั่นรักเรามากอะไรเงี้ยไม่ต้องไปมโนเขาสนใจเราเขามอง อยู่กับปัจจุบันดึงความรู้สึกที่ปัจจุบันอย่าไปมโนนะคะลูกค้าอ่ะต่อต่ออันนี้วางไหนวะวางนี้โอเค อ่ะอ่ะโอเคต่อ งานความรักความรู้สึกแล้วอุปสรรคปัญหานะคะอุยตายแล้วฉันเพิ่งเห็นว่าพวกเธอไม่ได้ไพ่เงินเนาะอ่ะอุปสรรคปัญหา ตัวเราและคนใครเขาเรียกว่าตัวเราและคนอื่นด้วยอุปสรรคเกิดจากตัวเราและคนอื่นด้วยตัวเราคือความใจร้อนความเอาแต่ใจความอยากได้ต้องได้อยากมีต้องมี เดือดร้อนเลยนะ ยุคนี้สมัยนี้อยากได้ต้องอดก่อนอยากมีก็ต้องอดก่อนนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบนี้จะเป็นยังไงต่อไปจะยังอยู่อีกนานแค่ไหนนะจ๊ะเอออ่ะทีนี้ใบนี้ระวังเรื่องคนนะคะถูกหักหลังแทงหลังนะคะระวังเรื่องคนถูกหักหลังแทงหลังนะอ่ะมาดูที่ไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่ออกมาหนึ่งใบสองใบและสามใบเกือบจะดีนะแต่ติดที่ใบนี้อืมเกือบจะดีนะบอกเลยนะคะเพราะว่าสองใบนี้ไปทางที่ดีนะคะเลือกตัดสินใจทำแล้วก็ลุยนะคะอันนี้คือลุยนะอันนี้คือเลือกและตัดสินใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่แต่ ให้ระวัง ให้ระวัง เพราะฉะนั้นทำอะไรทุกอย่างต้องมีสติ ระวังใบนี้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ อาจจะเป็นอุบัติเหตุจากการเดินทางก็เป็นไปได้ อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดไม่คาดฝันกับตัวเราเองก็เป็นไปได้ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ดีนะ เหตุการณ์ที่ไม่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรจงมีสตินะทำอะไรจงมีสติทุกครั้ง ก็ขอฝากนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายช่องทางในการติดตามอย่างเช่น TikTok Page นะคะ แล้วก็อ่า ไลน์ แอดใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็ทัก ไลน์ แอดเข้ามาข้างล่างจะมีลิงก์ทุกลิงก์นะในช่องของช่องทางการติดตามอยู่นะคะ ก็ฝากด้วยละกัน ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งให้พี่หมอเมย์ด้วยจ้า แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ